สวัสดีครับ เมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ มีคนถามเข้ามานะครับ เรื่องของ แฟชั่นกดใช้นะครับ อย่างนี้นะ ว่าทำยังไงนะครับ ให้มันกดใช้ได้นะครับ ให้มันไปติดอยู่ที่ตัวตามตำแหน่งต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะครับ ตั้งแต่การทำ prop เลยแล้วกัน แต่ผมไปทำ prop แบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ทำ prop แบบยากๆนะ แค่ทำ prop ง่ายๆเท่านั้นนะครับ โอเคนะ ก่อนอื่นเลยออกเกม เดี๋ยวผมจะทำ prop custom ขึ้นมานะครับ ด้วย 3ds Max นะ เป็น prop อะไรดี เป็นข้อความแล้วกันว่า new player นะครับ prop ที่ทำมานะครับ จะต้องพอดี อันนี้บอกไว้ก่อนนะ prop ที่ทำมานะครับ จะต้องพอดี นะครับ โอเค ผมได้ new player มาแล้ว ผม extrude มันออกมานะครับ สัก 0.3 แล้วกัน น้อยไป 0.5 แล้วกัน มันบางมากเลยอะ แสดงว่ามันต้องใหญ่มากๆเลยใช่ไหมเนี่ย ลดให้เหลือนิดเดียว โอเค ผมไม่รู้นะว่ามันใหญ่แค่ไหนเมื่อเอาไปใส่ใน ตัวเกมนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวผมจะใส่สีเนาะ assign สีเข้าไปครับ ปึ๊บ ได้สีแล้ว ไปที่ Material Editor เลือก เป็น Emissive ให้มัน สะท้อนแสง เรืองแสง ไม่ใช่สะท้อนสิ เรืองแสง ให้มันเรืองแสงนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เลือกสี Player Green ผม embed ไปเลยนะ จะได้ไม่ต้องทำ YTD นะครับ อ่ะ สัก9กว่าๆแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ใส่สีให้ เทคตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะ แต่ทีนี้ เรายังไม่ทำเป็น Object เลย แล้วก็ ไปกดที่ Create Object ครับ แล้วก็ Model Game Mesh Modify อ๋อ มันบอกว่าต้องเป็น Poly ก่อน สักครู่ คลิกขวาครับ Convert to Poly อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วเพราะว่า เคยทำมาแล้วนะครับ เคยทำมาหลายคลิปแล้วด้วยนะครับ แล้วกด Game Mesh ไปได้เลยนะ แล้วกดโมเดล แล้วกดโมเดล ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นโมเดล เลือกตำแหน่งให้มัน000ด้วยนะ อย่าลืมนะครับ แล้วก็ลากมันเข้าไป ตั้งชื่อโมเดลของเราให้เรียบร้อยนะครับว่า prop new play ผมตั้งชื่อว่า prop underscore new play นะครับ ผมตั้งชื่อนี้นะ แล้วก็ export เลยครับ อย่างไวเนาะ ไปอย่างไว ผม export เรียบร้อยแล้ว รอสักครู่ ปิดเซิร์ฟก่อนเนาะ ลืมปิด แล้วก็จากนั้นให้เราไปที่ resource นะฮะ เดี๋ยวผมจะแจกสคริปต์ให้นะครับ ชื่อว่า ct model เนาะ สคริปต์นี้นะครับ ชื่อ ct model เดี๋ยวผมจะแจกไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แจกไว้ให้ใต้คลิปเนาะ โอเค เปิดทิ้งไว้ก่อน ตอนนี้มันก็ export เสร็จแล้ว เราก็ไปสร้าง YTYP เหมือนเดิมเลยนะครับ create YTYP นะครับ เปิดขึ้นมา creator open open prop new play อันนี้นะ calculate import model แตก32 10 200 400 ก็ได้อะ prop n play แล้วกันนะครับ เมื่อเราได้ YTYP มาแล้วเนี่ย เราจะต้องลากใส่ openiv ก่อน เพื่อแปลงให้เป็น YTYP โดยสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันยังเป็น ytyp.xml อยู่นะครับ เห็นไหม เป็น ytyp.xml อยู่นะครับ เราต้องเอาเข้ามาใน openiv ก่อน เหมือนที่เราเคยทำนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรยากนะ อันนี้ผมทำแค่ทำย้อนให้ดูเฉยๆนะครับ TYP ปุ๊บ ได้แล้ว นี่นะ prop np ytyp เราก็เอาอันนี้นะครับ นี่ไปใส่ในโฟลเดอร์ stream ก็ได้นะครับ ของสคริปต์นะครับ ใส่ในโฟลเดอร์ stream ของสคริปต์ ct model นะครับ เรียบร้อย ทีนี้ prop ด้วยนะครับ prop สักครู่ prop อยู่ไหน prop ก็อยู่ที่ผม export ไปเมื่อกี้ก็คือ servergta prop แล้วก็ nplay นะครับ อันนี้เป็นไฟล์ ODR นะครับ ลากเข้าไปเนาะจบเลย ทีนี้ ก็ได้ละ prop nplay .ydr ก็ลากเข้าไป ใน stream ของสคริปต์เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ เรามาแก้ไข resource ครับ เรามาแก้ไข resource ตรงนี้ เพิ่ม ที่ต้องเพิ่มนะก็คือ ตรงนี้ครับ เป็น prop ydr ชื่อว่า อะไรครับ ชื่อว่า prop n play เอ้ยไม่ใช่ prop new play นะครับ prop new play แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเพิ่มนะครับ ตรงนี้ตรงไฟล์ตรงนี้นะครับ จะต้องมีเครื่องหมายคอมมาด้วย อันสุดท้ายไม่ต้องมีก็ได้ แต่ว่าใส่ไว้เถอะนะครับ เผื่อกันลืมนะครับ ต้องมีด้วยนะ แต่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องมีเครื่องหมายคอมมาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ให้มันโดดๆอย่างนี้เลยนะครับ ของใครของมันเนาะ เราก็เปลี่ยนเป็น prop nplay ytyp นะครับนี่ ตรงนี้ก็คือใส่ ytyp นะสำคัญนะครับตรงนี้ เพราะถ้าไม่ใส่เดี๋ยว prop มันไม่ขึ้นนะครับ โอเคไหม เดี๋ยวสีไม่ขึ้นบ้างอะไรบ้างนะครับ ต้องใส่นะครับ จากนั้นเราเปิด config ก่อนครับ ผมเปิดทุกไฟล์เลยดีกว่า ผมเปิดทุกไฟล์ดีกว่าทั้ง Client และ Server นะครับ ทั้งหมด 3 ไฟล์เนาะ เปิดพร้อมกันทีเดียว 3 ไฟล์เลยนะครับ ตรงนี้เราจริงๆเราไม่ต้องยุ่งกับ config มันก็ได้นะ เนี่ยเราไม่ต้องยุ่งกับ config มันเลยก็ได้นะ เราก็แค่ copy นะครับ เราก็วาง เนี่ยนะ copy มาชุดหนึ่งนะ เราก็วางนะครับ useable item เราก็ใส่ชื่อ item เข้าไป ชื่อว่า ผมจะชื่อ prop แล้วกัน prop new play ชื่อ item ตรงนี้นะครับ เราจะต้อง มีใน SQL นะครับ ตาราง item ด้วย prop new play เดี๋ยวผมจะเพิ่มเข้าไปนะ อันนี้ผมเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ เป็น prop new play แล้วก็ เป็นแฟชั่นผู้เล่นใหม่ แฟชั่นผู้เล่นใหม่แล้วกัน limit ได้เป็น1เนาะ เพราะว่าเป็น prop กดใช้นะครับ มีอันเดียวก็พอแล้ว แล้วตรงนี้ก็ต้องแก้ชื่อเหมือนกันนะ ผมแนะนำนะครับว่าให้เป็นชื่อเดียวกันจะได้ไม่สับสนนะครับ แนะนำว่าให้เป็นชื่อเดียวกันจะได้ไม่สับสนนะครับ แล้วต่อไปเปิด Client ครับ เห็นไหมผมไม่ต้องยุ่ง config นะครับ อันนี้ผมปิด config ไปเลย นะ ผมปิด config ไปเลยนะครับ ผมมาที่ Client ครับ ผมก็ก๊อป ทั้งหมดเนี่ยก๊อปทั้งหมดเนี่ย เพิ่มขึ้นมา อันนี้คือของผมมี prop อยู่อันนึงแล้วนะที่เป็นกระเป๋าแมวเมื่อต้นคลิปนะครับ นี่นะเป็นกระเป๋าแมวเมื่อต้นคลิปนะครับ ผมก๊อปมาแล้วนะครับ เพื่อสร้างอีกอันนึง เป็นอันที่2นะครับ ชื่อตรงนี้จำได้ไหมที่ผมเปลี่ยนตรงนี้นะครับ สมมตินะสมมติชื่อตรงนี้ไม่เหมือนกันนะ ผมเอาขีดออกนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อของไอเทมนะดูดีๆนะครับตรงนี้เป็นชื่อของไอเทมที่ต้องสอดคล้องกับตารางไอเทม นะครับ แต่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะต้องสอดคล้องกับ client นะครับมันจะต้องสอดคล้อง client ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้ไม่มีขีดแสดงว่า client ตรงหัวตรงนี้จะต้องไม่มีขีดเหมือนกันนะครับ โอเคเข้าใจนะ ส่วนทีนี้ ตำแหน่งต่างๆนะครับ โอ้โห ตรงนี้ต้องใส่ชื่อ prop ยาวๆเลย นี่ต้องใส่ชื่อ prop ยาวๆเลยนะครับเนี่ย ฉะนั้น เราจะต้องไปเอาชื่อ prop มานะครับ ชื่อ prop ที่อยู่ในโฟลเดอร์ stream ydr นะชื่อ prop ydr นะครับ ก๊อปมาเลยนะครับก๊อปเฉพาะชื่อก็พอนะครับ .ydr ไม่ต้องนะ เอามาใส่แทน config.prop 1เนี่ย นี่นะครับผม copy ทั้งหมดเลยนะอย่าลืมใส่เครื่องหมายฟันหนูอันเดียวนะครับ อย่าลืมใส่เครื่องหมายนี้ด้วยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่ config นะครับ มันก็เลยต้องมีเครื่องหมาย มีอีกไหม config เยอะมากอะ่ะ เราต้องแก้ให้หมดนะครับตรงไหนที่เป็นเครื่องหมายฟันหนู นะครับ สำหรับของเพื่อนๆนะจะต้องแก้ให้หมดที่เป็นเครื่องหมายฟันหนูนะครับ โอเคมี config อีกไหม มีอีก อ๋ออันนี้ของเก่า โอเคของเก่าไม่ต้องมายุ่งมัน นี่นะครับแค่นี้นะครับ ก็ ในไฟล์ client นะสรุปเลยแก้4ที่นะครับก็คือตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ โอเคนะ ส่วนค่าต่างๆนะครับที่เราต้องเซตนะมันมีค่าที่เราต้องเซตด้วยนะครับก็คือ 1 กระดูกนะครับ นี่นะกระดูกนะ กระดูกนี่หาได้จากไหนนะครับ ส่วนของตำแหน่งนะครับตำแหน่งต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับว่าให้มัน attack กับกระดูกส่วนไหนนะครับHead แล้วกัน ทีนี้ head เนี่ยมันมีอยู่2อัน เท่าที่ผมเห็นนะมีอีกไหมไม่รู้นะผมไม่แน่ใจ โอ้ยมีเยอะเลย เอาเป็นว่าเราต้องเลือก ให้ถูกนะครับ อันนี้คอ เราจะเอา head นะครับ เลือกให้ถูกแล้วกันนะครับเพื่อ การตั้งค่าที่ ง่ายนะครับเพราะว่าเวลาวิ่งเวลาเดินเนี่ย มันจะโยกตาม สัดส่วนนั้นๆนะครับโอเคนะ โอเค ผมตั้งเป็น ผิดอันโทษที อันนี้ นะผมตั้งแล้วนะครับ แล้วทีนี้เมื่อเราได้กระดูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเว็บ กระดูกนะครับเนี่ย เว็บกระดูกนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับไว้ในสคริปต์เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้ในสคริปต์เลยนะครับเอาเป็น ไฟล์ text เนาะเอาเป็นไฟล์ text เนาะ นี่นะครับเป็นไฟล์ text นะครับ bone ผมเขียนว่า bone นะครับ bone.txt นะเพื่อนๆก็มาหาเองแล้วกันนะครับว่าอันไหนคือ กระดูกส่วนไหนยังไงนะครับ กระดูกเยอะมากนะ โอเคต่อไปนะครับ ตำแหน่งที่ attack นะครับตรงนี้2ที่เนี้ยต้องเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่2ที่4ต้อง3นี่ detect ด้วย attack ด้วย เอาอย่างนี้เพื่อจะให้เห็นภาพเดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนนะครับเดี๋ยวรันเซิร์ฟก่อน เพื่อให้เห็นภาพเนาะเดี๋ยวเรารันเซิร์ฟแล้วก็ เราลองมากดใช้ไอ้ prop ตัวนี้ก่อนชื่อ ไอเทมนะอันนี้คือรหัสของรหัสเสกนะครับ prop new play เราต้องเข้าเกมให้เห็นภาพว่ามันหันไปทางไหนยังไงนะครับโอเคเรามาอยู่ในเกมแล้วเนาะ ตอนนี้ผมก็มีไอเทมในตัวแล้วนะครับ แฟชั่นผู้เล่นใหม่นะอันนี้นะครับ ไม่ได้ใส่รูปไปนะครับเพราะเพิ่งทำมาสักครู่ โอเคผมกดใช้ดูนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ มันเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากลับมาที่สคริปต์เนาะแล้วค่อยๆเลื่อนนะครับ เรากลับมาที่สคริปต์แล้วค่อยๆเลื่อนเนาะ การ rescript นะครับอย่าลืมถอดโมเดลทิ้งด้วยนะครับ เพราะถ้าใส่โมเดลอยู่มันจะ crash นะ อ่ะตอนนี้ก็ใกล้แล้ว มันใกล้จะตรงแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็น ถ้าลบ90สมมุตินะอันนี้ผมสมมุตินะครับว่าถ้าลบ90มันจะตรงหรือเปล่า มันตรงแล้วนะครับ การปรับนะการปรับตรงนี้นะครับผมแนะนำนะ ให้คุณ reset ศูนย์ให้หมดเลยนะครับ ให้คุณ reset ศูนย์ให้หมดเลยนะ นี่นะ reset ศูนย์ให้หมดเลยนะครับการปรับตำแหน่งตรงนี้ทั้ง3ที่ต้องเหมือนกันนะครับ ก็คือตรง detect ตรงนี้ attack ตรงนี้นะครับแล้วก็ attack ข้างบนนะครับ ตัวเลขตรงนี้จะต้องเหมือนกันทั้งหมดนะครับ โอเคไหม ตรงนี้จะเป็นการเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ3อันเนี้ย3ชุดแรกนะครับจะเป็นเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ส่วน3ชุดหลังเนี่ยจะเป็น หมุนแกน นะครับ โอเคตอนนี้ ผมแก้ให้เป็นแบบเดิมๆนะครับ ก็คือ 0 0 0 0 นะครับผมปรับให้เป็น 0 0 0 เลย นี่คือ 0 0 0 นะครับ ของผม 0 0 0 มันก็ตรงอยู่แล้วนะครับตอนนี้นะ เห็นไหม 0 0 0 มันก็ตรงอยู่แล้วนะของผมนะ แต่ทีนี้ ถ้าสมมุติว่าของผมมันหันไม่ตรงล่ะ สมมติของผมมันหันไม่ตรงอ่ะเราก็ปรับทีละแกนนะครับเป็นชุดหลังนะเป็น3ชุดหลังนะครับดูดีๆนะเราปรับ3ชุดหลังนะครับ เราปรับทีละแกนนะครับ อันนี้รู้สึกจะเป็นมุมเอียงมั้ง เอียงหัวขึ้นเอียงหัวลง อะไรประมาณนี้นะครับ มันยึดตามแกน นี้นะครับเนี่ย วัตถุจับอยู่เห็นไหม ยึดตรงจุดไพวอตตรงนี้นะครับมันยึดตรงนี้นะครับ ถ้าบวกนะครับมันก็จะเอาหัวเนี่ยขึ้นมานะครับ ถ้าบวกมันจะเอาหัวขึ้นมาแต่ถ้าลบถ้าเป็นค่าลบมันจะเอาหัวลงไป นะครับคิดว่านะ ลองใส่ดูทีละค่านะครับปรับเรื่อยๆนะครับปรับเรื่อยๆเราปรับทั้ง3ชุดเลยนะเวลาปรับนะครับ เวลาปรับเราปรับทั้ง3ชุดเลยเนาะ โอเค ทีนี้ ผมใส่ค่าทีละ90เนี่ย ตอนนี้ของผม มันกลับมายืนตรงเหมือนเดิมแล้วนะครับ ตอนนี้ของผมมันกลับมายืนตรงเหมือนเดิมแล้วเห็นไหมแต่ว่ามันสลับด้านกันอยู่ นะ เราก็จะปรับตรงนี้นะครับ ให้เหลือ0เลย นี่นะครับมันคือการปรับทีละนิดนะ มันคือการปรับทีละนิดนะครับอันนี้ สักครู่นะ ผมจำไม่ได้ว่าต้องปรับอะไรบ้างให้เหลือศูนย์ อ่ะโอเค มันกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิมแล้ว นี่นะผมปรับทีละนิดนะครับปรับทีละ45หรือว่า90นะนี่นะผมปรับทีละ45หรือว่า90นะครับให้มันอยู่ตำแหน่ง เดิมได้นะครับ สมมติอันนี้ผม ลดเหลือ45นะครับ โอเคไหมอันนี้มันเอ็นมาด้านหน้าแล้วนะ โอเคจบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับส่วนตำแหน่งต่างๆนะครับ อย่าลืม นะอย่าลืม มันเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นความสูงนะครับอันนี้เป็นความสูง ผมไม่มั่นใจทำไมความสูงมาอยู่ตรงนี้นะครับมาอยู่ที่แกน x แต่ไม่เป็นไรตรงนี้นะครับสลับกระดูกส่วนหัวนะอันนี้พูดถึงกระดูกส่วนหัวนะครับ มันคือความสูงนะครับ อันนี้น่าจะซ้ายขวานะครับ อันนี้น่าจะซ้ายขวานะ โอเคเอาเป็นว่าเพื่อนๆไปปรับเล่นกันเอาเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมกันจนจบนะครับแล้วก็ช่วยกันกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับบ๊ายบาย